สรุปหลงจ้า ที่หนึ่งว่ะ
Are you ready?
เอากล้วยกล้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้วยออกก่อนกระเป๋าเอากล้วยออกกล้วยกล้วย
forty kilo.
โอ้ มีรสอะไรบ้างจ๊ะ
เออหวานกับหวานกับเค็มค่ะนี่เค็มอันนี้หวาน
โอ เค โอเค เอาหวานแล้วกัน
อันนี้เค็ม
เอา
<laughs> อันนี้ค่ะ
โน่ครับ <coughs> เราต้องไปถึงตรงนู้นนะเขาสูงสูงนู่นนะ ถึงแล้ว เหนื่อยชิบหาย
เออเดี๋ยวชิบหายเลยนะ
นี่ครับทุกคน อยู่หลักล้าน
อยู่หลักล้านจริงตรงนี้ คุ้ม โอเค ต่อ
ตะกิวกินอย่างฟิน โคตรร้อนเลย ตอนนี้เราเจอเพื่อนร่วมทางนะครับ ขอบคุณค่ะคนสวย นี่แจกไปกี่ขวดแล้วคะเนี่ย อ๋อ ขอบคุณครับ นี่ครับซีพีเถื่อนครับ เข้าแล้วทุกคน
นักวิ่งที่เข้าเส้นชัยแล้วนะคะ
นี่
อยากจะรับถ้วยรางวัลก่อนมาแจ้งได้ที่ข้างเวทีได้เลยธรรมราชนะคะเป็นเกียรติในการมอบถ้วยรางวัลให้นะคะ
ครับ
ขอบคุณ